ที่ชุมชนวัดมะปรางตำบลโพนางดำออกอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาทเทศบาลตำบลโพนางดำออกก็ต้องเร่งเสริมคันดินบริเวณ พื้นที่เนี่ยยาว 1 กิโลเมตรริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะเพื่อสร้างแนวคันกั้นน้ำพร้อมทั้งติดตั้งเครื่องสูบน้ำป้องกันน้ำล้นตลิ่งท่วมโบราณสถานสำคัญของอำเภอสัพยาอย่างวัดมะปรางที่มีโบสถ์วิหารและพุทธสถานเก่าแก่รวมทั้งพื้นที่ชุมชนโดยรอบค่ะนายมนตรีคุ้มเขตนายกเทศมนตรีตำบลโพนางดำออกเปิดเผยว่าคันดินที่สร้างขึ้นมีขีดความสามารถรับน้ำได้ไปจนถึงเขื่อนเจ้าพระยาระบายอัตราน้ำ 2,300 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่งหากเขื่อนระบายน้ำในอัตรานั้นเทศบาลเสริมคันดินพร้อมกระสอบทรายเพิ่มอีกชั้นหนึ่งได้ค่ะ ส่วนที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาชาวบ้านในหลายพื้นที่โดยเฉพาะในหมู่บ้านใกล้แม่น้ำน้อยขนย้ายวัวและควายขึ้นที่สูงเพื่อหนีน้ำที่ไหลท่วมคอกเลี้ยงสัตว์ในบ้านจึงนำวัวขึ้นมาเลี้ยงบนถนนพร้อมทั้งสร้างคอกชั่วคราวทางสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือนำเวชภัณฑ์อาหารสัตว์ยารักษาแผลมาแจกจ่ายเพื่อป้องกันปัญหาโรคที่เกิดจากการแช่น้ำเป็นเวลานาน ส่วนบ้านเรือนริมแม่น้ำน้อยโดยเฉพาะตำบลบ้านกระทุ่มอำเภอเสนาได้รับผลกระทบอย่างหนักบางหลังถูกน้ำท่วมจนเกือบครึ่งบ้านนายนิวัฒน์รุ่งสาครผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสั่งการให้ทุกหน่วยงานในพื้นที่เร่งเฝ้าระวังและช่วยเหลือประชาชนอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะคนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงและพื้นที่ลุ่มต่ำ ส่วนที่วัดบันไดช้างตำบลหัวเวียงอำเภอเสนาระดับน้ำท่วมสูงราวๆ 60-70 เซนติเมตรรอบอุโบสถน้ำยังไม่เข้าท่วมข้างในนะคะก็ทำให้องค์พระประธานยังไม่ได้รับความเสียหายซึ่งศูนย์ปฏิบัติธรรมที่ก่อสร้างในพื้นที่ลุ่มต่ำตอนนี้น้ำท่วมเกือบมิดหลังคากันแล้วค่ะ ที่เทศบาลนครปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยร่วมกันวางแนวกระสอบทรายป้องกันวัดสถานที่สำคัญโบราณสถานต่างๆและสร้างสะพานไม้ให้กับชาวบ้านในจุดที่มีน้ำลุ่มในจุดพื้นที่ลุ่มต่ำที่มีน้ำเอ่อล้นตลิ่งพร้อมทั้งติดตั้งเครื่องสูบน้ำอัตโนมัติตลอดระยะทาง 9 กิโลเมตรเพื่อเร่งระบายน้ำลงอ่าวไทยพร้อมทั้งกำจัดวัชพืชและสิ่งกีดขวางทางน้ำเพื่อให้การระบายน้ำเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพลดผลกระทบต่อพื้นที่ลุ่มต่ำให้ได้มากที่สุด นายเกียรติศักดิ์ตรงสิริผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมโดยเทศบาลนครนนทบุรีเตรียมความพร้อมในการรับมือกับสถานการณ์น้ำเพื่อไม่ให้กระทบกับชุมชนชั้นในส่วนชุมชนนอกเขื่อนหรือว่าชุมชนที่อยู่ติดริมน้ำจะได้รับผลกระทบจากการระบายน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่เพิ่มสูงขึ้นค่ะ